ททท.ภาคใต้นำทัพผู้ประกอบการจัดกิจกรรมเชื่อมโยงการท่องเที่ยวสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือกระตุ้นเศรษฐกิจไตรมาสสุดท้ายของปี ที่โรงแรมเซ็นทาราอุดรธานีนายสุรศักดิ์อักษรกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานกล่าวต้อนรับผู้ร่วมงานกิจกรรมส่งเสริมการขายเชื่อมโยงระหว่างภูมิภาคภาคใต้และตะวันออกเฉียงเหนือชวนอ้ายล่องใต้นำทีมโดยนางสาววัจนันท์ สินวรวิวัฒน์ผู้อำนวยการภูมิภาคภาคใต้และนางสาวกนกวรรณดุงศรีแก้วผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอุดรธานีพร้อมผู้ประกอบการการท่องเที่ยวร่วมงานในครั้งนี้ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยโดยความร่วมมือระหว่างภูมิภาคภาคใต้และภาคตะวันออกเฉียงเหนือนำทัพเซลเลอร์ภาคใต้ได้แก่บริษัทนำเที่ยวโรงแรมที่พักชุมชนท่องเที่ยวและสมาคมท่องเที่ยวจำนวน สี่สิบเอ็ด หน่วยงานจาก สิบสี่ จังหวัดภาคใต้มาเสนอขายแพ็กเกจและสินค้าบริการทางการท่องเที่ยวให้หน่วยงานภาครัฐและเอกชนภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้เลือกซื้อเป็นการกระตุ้นให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวระหว่างภูมิภาคอันจะนำไปสู่การกระจายรายได้สู่ท้องถิ่นเพื่อกระตุ้นการเดินทางในช่วง Green Season และต้อนรับฤดูกาล High Season เที่ยวใต้เที่ยวง่ายได้ตลอด สามร้อยหกสิบห้า วันซึ่งได้รับความร่วมมือจากภาคส่วนต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของจังหวัดอุดรธานีหนองคายบึงกาฬและสปป.ลาว
หน่วยงานนะคะจากทั้ง สิบสี่ จังหวัดภาคใต้นะคะได้มาพบปะเจรจาธุรกิจกับผู้ประกอบการในฝั่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะก็เพื่อที่จะได้มีโอกาสที่จะมาเจรจาธุรกิจนะคะสร้างเครือข่ายพันธมิตรด้วยกันนะคะ
ก็ถือว่าการทำรถโชว์ในครั้งนี้นะคะเรียกได้ว่าทางภูมิภาคภาคใต้เนี่ยเป็นฝ่ายมาขายนะคะโดยที่เป็นการเชิญชวนให้กับทางอีสานตอนบนซึ่งประกอบไปด้วยอุดรหนองคายบึงกาฬรวมไปถึงผู้ประกอบการทางฝั่งสปป.ลาวเนี่ยเดินทางไปท่องเที่ยวภาคใต้ซึ่งแน่นอนค่ะในเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยมันมีทั้งเดินทางไปแล้วก็เดินทางกลับก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกันเรียกได้ว่าจับถูกคู่นะคะโดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยในเรื่องของการเดินทางถึงแม้ว่าภาคใต้กับภาคอีสานจะมีระยะทางที่ไกลกันแต่ในเรื่องของการเดินทางการคมนาคมที่ค่อนข้างที่จะสะดวกสบาย